สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าชุมชนกาแป้ฮูรูอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูกระบวนการทำเส้นหมี่เบตงนะคะ ว่าเขามีกระบวนการทำยังไงค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงหน้าที่ทำการผลิตเส้นหมี่เบตงกันแล้วนะคะ นั่นก็คือสถานที่ทำการกลุ่มแม่บ้านร่วมใจพัฒนาค่ะ ของชาวชุมชนกาแป้ฮูรูนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูการผลิตเส้นหมี่เบตงกันค่ะว่าเขามีกระบวนการทำยังไงค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับรองประธานของกลุ่มแม่บ้านร่วมใจพัฒนาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาเลยค่ะ ก็มีชื่อว่าอะไรคะ
ไทซะมาลีค่ะ
ไผ่ซามารีนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลในส่วนของการผลิตหมี่เบตงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกระบวนการผลิตของเส้นหมี่เบตงของชาวกาแป้ฮูรูกันค่ะว่าเขามีกระบวนการผลิตเส้นหมี่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์จากก้าคนนี้กันค่ะ ไปเลยค่ะ ก้าคะนี่ก็คือจะทำเส้นหมี่สีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าจะทำเราของกลุ่มของเรานี่จะทำสามสีนะ
ค่ะ
จะมีสีเหลืองแล้วก็สีเขียว สีขาว
แล้วสีเขียวทำสีแบบนี้หรือเปล่าคะ
แบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเราก็จะเพิ่มใบเตย
ทำวิธีเดียวกัน อ๋อค่ะใช้
ใช้ใบเตยกับ
ใบเตยแทนสีผสมอาหารค่ะ
แต่ว่าใส่สีด้วยเหมือนกันใส่สีนิดเดียว แต่สีขาวนี่ไม่ใส่อะไร ไม่มีสี
ใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าจะกวนให้มันเข้ากันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
และ ก็ต้องให้เข้ากันดีพอเข้ากันดีแล้ว เข้าไปนวดในเครื่องนวดแป้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่3ค่ะที่จะนำแป้งที่ผสมแล้วนะคะไปสู่เครื่องนวดแป้งค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าการนำแป้งที่นวดแล้วไปสู่เครื่องนวดแป้งเนี่ยเป็นยังไงค่ะไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะ ก็คือขั้นตอนที่ 4 ค่ะทำให้มันเป็นแผ่นก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งเนี่ยมีเนื้อที่เหนียวนุ่มนะคะ ก่อนที่จะนำไปทำเป็นขั้นตอนที่ 5 ก็คือการทำให้มันออกมาเป็นเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนที่ 4 กันค่ะว่า ขั้นตอนที่ 4 เขาทำยังไงค่ะ ก้าคะช่วยแนะนำเลยค่ะว่าขั้นตอนที่ 4 เขาทำกันยังไง
เอาแป้งที่นวดเสร็จแล้วใช่ไหมที่นวดประมาณสัก4
ค่ะ
นาทีนั้นแล้วก็เอาขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ ลงจะลงให้เป็นเส้น ให้เป็นไม่ใช่เป็นเส้นเป็นแผ่น
ให้มันเป็นแผ่นใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการขั้นตอนที่จะทำเป็นเส้นนะคะ ก้าคะขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรอะคะ
การลงเส้น
การลงเส้นนะคะ ท่านผู้ชมก้าเขาบอกว่าเป็นขั้นตอนการลงเส้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายหรือยังคะ หรือว่ายังมีหลังจากนี้อีก
หลังจากลงเส้นแล้วก็ต้องไปนึ่ง
หลังจากลงเส้นแล้วนะคะ ก็ต้องไปนึ่งค่ะ
ให้สุก นึ่งนี้ เข้าประมาณ2 ชั่วโมง
ใช้ระยะเวลาในการนึ่งนะคะ 2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะให้
เส้นหมี่สุก
เส้นหมี่สุกนะคะ แล้วหลังจากนี้อะคะ
หลังจากนี้ก็เอาออกมาม้วนเป็นก้อน
หลังจากนี้ก็จะเอาออกมาม้วนเป็นก้อนนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มต้นกันมานะคะ เราก็ได้ทราบถึงกระบวนการผลิตเส้นหมี่เบตงแล้วนะคะ จนถึงกระทั่งกระบวนการสุดท้ายนั่นก็คือการแพ็คบรรจุภัณฑ์ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างสำหรับการบรรจุภัณฑ์ค่ะ ข้างในนะคะจะเป็นเส้นหมี่เบตงสีเหลืองค่ะ ซึ่งมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือสีเขียวค่ะ 2 ก็คือสีขาวนะคะ 3 ก็คือสีเหลืองค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าของเส้นหมี่เบตงนะคะ หลังจากที่ผัดเสร็จแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ
เขาบอกให้ทำเขาบอกให้ดูเขาบอกว่าดีพอสักทีเธอ อยากทำตามฝัน ก็ฉันนั้นห้ามไม่ไหวใจอยากลอง ผู้ใหญ่ก็มองผู้ใหญ่ก็เตือนคุณอาจจะดูว่าฉันเลวไม่คิดไม่แคร์แต่อยากบอกให้รู้ ชีวิตฉันไม่ได้ง่ายได้อย่างนั้น เปลี่ยนกันดูไหม หากได้ลองคุณคงเข้าใจ ว่าชีวิตไม่เคยหยุด เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย เป็นวัยที่ช่างเหนื่อย ต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ทุกทาง เป็นวัยรุ่นมันหนัก เป็นงานที่มันเหนื่อย กดดันอย่างโน้นต้องแบกรับอย่างนี้ ทุกทีไป ต้องอ่านตำรานอนดึกตื่นเช้าต้องกวดวิชาต้องเป็นคนดีเป็นคนพิเศษต้องทันสมัย มีเรื่องมากมายให้